ก็อยากจะขออุ้มหน่อยนะ อุ้มหน่อยนะ อุ้มหน่อยนะ ก็อยากจะขออุ้มสักทีให้ชื่นใจ ก็อยากจะขออุ้มหน่อยนะ อุ้มหน่อยนะ อุ้มหน่อยนะ ก็อยากจะขออุ้มสักทีจะได้ไหม
คะว่าลูกมีอาการอย่างไรคะเมื่อหิว
ไม่ทราบครับ
ค่ะนะคะ เมื่อลูกมีอาการหิวนะคะ ลูกจะแสดงอาการด้วยการร้องไห้ค่ะ แล้วก็ผงกศีรษะขึ้นนะคะทำปากเหมือนกำลังดูดค่ะ หรือว่ามีการเอามือเข้าปากนะคะ แล้วก็จะพยายามเคลื่อนเข้าเข้าหาตัวแม่ค่ะ เมื่อลูกมีอาการหิวนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พยาบาลจะมาสอนวิธีการให้นมลูกนะคะ โดยเดี๋ยวคุณแม่ตามทำทำตามพยาบาลเลยนะคะ โดยเริ่มจากท่าแรกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวท่าแรกนะคะ ก่อนที่จะให้นมลูกนะคะ คุณแม่ต้องอุ้มทารกด้วยท่าประคองที่คอแล้วก็ท้ายทอยนะคะ ค่ะ แล้วก็ให้ทารกเข้าเคลื่อนเข้าใกล้เต้านมด้านล่างมากที่สุดนะคะ แล้วก็จับนมจับนมด้วยท่าซีโฮค่ะ ค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ใช้หัวนมนะคะ เขี่ยตรงริมฝีปากนะคะ เบาๆค่ะ เพื่อกระตุ้นให้ทารกนะคะ เกิด rooting reflex นะคะ แล้วก็ทารกจะอ้าปากกว้างค่ะ มารดาก็เคลื่อนศีรษะทารกนะคะ เข้ามา อย่างรวดเร็วค่ะ แล้วก็ให้นุ่มนวลนะคะ โดยไม่โน้มตัวนะคะ ไม่โน้มตัวมารดาลงมาค่ะ เพื่อให้เอาหัวนมเข้าปากทารกนะคะ ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องดันศีรษะทารกเข้ามาใกล้มากเกินนะคะ เพราะจะทำให้ทารกเบียนหน้าหนีนะคะ ค่ะ แล้วก็สอดหัวนมคุณแม่เข้าปากทารกอย่างลึกๆนะคะ โดยให้ปากทารปากล่างของทารกนะคะ อมลานนมด้านล่างค่ะ แล้วก็ปากบนนะคะ อมลานนมด้านบนค่ะ เพื่อแล้วก็ให้ปากทารกนะคะ อมลานนมด้านล่างมากกว่านะคะ เพื่อที่จะให้บีบนมออกมาค่ะ ให้หมดเต้าค่ะ ค่ะท่านี้นะคะจะเป็นท่าที่เหมาะสำหรับทารกที่คลอดปกตินะคะ จะเป็นท่าทารกนอนขวางตักค่ะ Cradle position นะคะ ก็คือจะเป็นท่าที่อุ้มทารกไว้บนตักค่ะ แล้วก็ตะแคงตัวของทารกนะคะ เข้ามาหามันเข้ามาหามารดาค่ะ แล้วก็วางไว้บนตักค่ะ โดยมีหมอนนะคะลงไว้ข้างล่างค่ะ เพื่อที่จะให้ทารกสามารถอมหัวนมได้ลึก แล้วก็จมูกไม่กดกับเต้านมนะคะ จัดท่าให้ทารกนอน ทารกท้องชิดกับท้องมารดานะคะ แล้วก็ปากของทารกค่ะ ตรงกับหัวนมมารดาพอดีนะคะค่ะ แล้วก็ศีรษะลำตัวของทารกอยู่ในท่าตรงค่ะ ศีรษะจะอยู่สูงกว่าลำตัวนะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะ เมื่อคุณแม่ให้นมลูกเสร็จแล้วนะคะ คุณแม่ต้องถอนหัวนมออกจากปากทารกค่ะ โดยให้คุณแม่นะคะ ค่อยๆเลื่อนนิ้วนะคะ เข้านิ้วใดนิ้วหนึ่งนะคะ เข้าไปค่ะ ค่ะ เข้าไปข้างในนะคะ มุมปากของทารกค่ะ แล้วก็มันเพื่อยับยั้งการดูดนมนะคะ อันนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้หัวนมหรือฐานนมเกิดการบาดเจ็บด้วยนะคะ หลังจากที่คุณแม่นะคะ ให้นมลูกเสร็จแล้วนะคะ คุณแม่ต้องทำให้ลูกเรอนะคะ เพราะว่าการที่ว่าลูกดูดนมเข้าไปค่ะ ลูกจะดูดลมเข้าไปด้วยนะคะ การที่ดูดลมเข้าไปก็จะทำให้ลูกท้องอืดแน่นท้องแล้วก็ร้องไห้ได้นะคะสำหรับท่านี้นะคะ จะทำให้ลูกเรอที่จะมาสอนคุณแม่ก็คือท่าอุ้มลูกพาดบ่าค่ะ โดยให้คุณแม่นะคะ อุ้มลูกพาดเอาศีรษะลูกวางบนไหล่นะคะ แล้วก็ให้หันไปด้านให้หันคอไปด้านใดด้านหนึ่งค่ะ แล้วก็ใช้มือข้างที่ถนัดนะคะ ประคองคอลูกไว้ค่ะ แล้วมืออีกข้างนะคะ ให้จับไหล่ลูกไว้ค่ะ แล้วก็ท่านี้นะคะ มันจะช่วยนวดลิ้นปี่ไปโดยปริยายค่ะ จะทำให้ลูกเรอได้ค่ะ
สำหรับท่าต่อไปนะคะ เป็นท่าขวางตักประยุกต์ค่ะ หรือ Modified Cradle นะคะ ท่านี้นะคะให้คุณแม่ใช้มือที่อยู่ด้านเดียวกับศีรษะของทารกประคองเต้านมไว้ค่ะ ส่วนมืออีกข้างนะคะ ประคองท้ายทอยและต้นคอของทารกค่ะ เดี๋ยวให้คุณแม่นะคะ เอาหัวนมเขี่ยปากลูกนะคะ ท่านี้นะคะเหมาะสำหรับทารกที่คลอดก่อนกำหนดและทารกที่ดูดนมได้น้อยนะคะ ค่ะ เมื่อลูกอิ่มแล้วนะคะ ให้คุณแม่ใช้มือกดคางคุณลูกเบาๆ และใช้อีกมือนึงกดบริเวณหัวนมที่ใกล้กับปากลูกมากที่สุด แล้วค่อยๆเอาหัวนมออกจากปากลูกนะคะ อ่า ต่อไปเป็นท่าให้ลูกเรอนะคะ คุณแม่ถนัดเอามือประคองต้นคอลูกในมือที่ถนัดนะคะ อ่า ให้ลูกโน้มตัวไปด้านหน้าค่ะ โดยมือด้านหน้าของคุณแม่นะคะ จะอยู่ที่ลิ้นปี่ของคุณลูกพอดีนะคะ แล้วใช้อีกมือนึงค่ะ ลูบหลังลูกเบาๆนะคะ
ต่อไปนะคะจะเป็นท่าที่สามค่ะ ท่าลูกฟุตบอลนะคะ โดยท่านี้นะคะให้คุณแม่นะคะ อุ้มลูกให้ขนาบกับลำตัวนะคะ โดยอุ้มให้กระชับกับสีข้างของตัวเองค่ะ โดยลูกนะคะ โดยท่านอนของลูกนะคะ จะเป็นนอนกึ่งตะแคงกึ่งหงายค่ะ ท่านี้นะคะจะเหมาะสำหรับคุณแม่ที่ผ่าท้องคลอด หรือว่าคุณแม่ที่มีเต้านมใหญ่ค่ะ อย่างนี้นะคะ โดยอุ้มลูกให้กระชับค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าคุณแม่ต้องการให้ลูกหยุดดื่มนมหยุดดื่มนมนะคะ ก็ให้ใช้นิ้วนิ้วใดนิ้วหนึ่งค่ะ แหย่เข้าไปที่มุมปากลูกนะคะ ข้างใดข้างหนึ่งค่ะ จะช่วยทำให้ลูกหยุดดื่มนมค่ะ จะช่วยป้องกันการเกิดอาการบาดเจ็บหรือถลอกของหัวนมได้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นท่าอุ้มลูกให้เลอค่ะ โดยจะเป็นท่าที่อุ้มลูกให้พาดขานะคะ โดยให้ลูก โดยให้หน้าท้องของลูกนะคะ ตั้งแต่ลิ้นปี่ลงไปอยู่ที่หน้าขาค่ะ และมือที่ถนัดนะคะ ประคองอยู่ที่ไหล่แล้วก็คอของลูกค่ะ ส่วนมือที่ไม่ถนัดนะคะ ให้ลูบเบาๆที่หลังค่ะ หน้าขานะคะจะช่วยกับจะช่วยนวดท้องของลูกค่ะ ทำให้ลูกเกิดอาการขับลมแล้วก็เลอขึ้นมาได้ค่ะ
สำำหรับท่าให้นมลูกท่าต่อไปนะคะ ก็เป็นท่านอนหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าท่า side lying position ค่ะ สามารถทำได้โดยการที่คุณแม่กับลูกนะคะ นอนตะแคงหันหน้าเข้าหากันค่ะ ให้คุณแม่ใช้แขนนะคะ โอบกอดหลังลูกเพื่อที่ว่าให้ลูกใกล้ชิดกับลำตัวคุณแม่นะคะ หรือว่าอาจจะใช้หมอนรองหรือว่าใช้ผ้ารองหนุนหลังคุณลูกก็ได้นะคะ ต่อไประดับปากของลูกให้อยู่ในระดับหัวนมของคุณแม่ค่ะ ขยับลงนิดนึง เมื่อตรงแล้วนะคะ ให้คุณแม่นำแขนอีกข้างหนึ่งประคองเต้านมให้ลูกดื่มค่ะ สำหรับวิธีการถอนหัวนมอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือการที่คุณแม่นำนิ้วกดที่ใต้คางของลูกเบาๆค่ะ กดลงเบาๆนะคะ แล้วก็ค่อยถอนถอนหัวนมออกมา